สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการถอนเงินกัน ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นแบบฟรีๆนะทุกคนไม่ได้เติม วี พี ด้วยปกติเกมอื่นไม่ต้องเติม วี พี เพื่อทำการถอนนะนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับผมก็ไม่ได้เติมสักบาทเลยเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับถอนเข้า True Money Wallet นั่นเอง ซึ่งสายฟรีนะครับที่จะต้องทำการถอนออกมาเสียเปรียบใครที่เป็นสายเติมมากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าการถอนของเราสังเกตดูมาดูที่การถอนของเรานะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีถอนได้แค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับย้ำถอนได้แค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครเป็น วี พี นะครับสังเกตดู ถอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคนสูงสุดเดี๋ยวมาดูอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับใครที่เป็นสายเติมนะจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับสูงสุดที่เราสามารถถอนได้นะสำหรับใครที่เป็น วี พี นะครับสังเกตดูนะสังเกตดูนะครับเป็น วี พี หนึ่งนะครับใช้เพียงแค่หกร้อยคูปองเท่านั้นนะครับก็สามารถ ถอนเข้า True Money Wallet ได้ สิบ บาทแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นสายฟรีเดี๋ยวมาดูกันนี่สังเกตดูใช้ตั้ง หนึ่งพัน คูปองนะครับแต่ดีหน่อยนะครับเราไม่ได้ลงทุนเราไม่ได้เติมเข้าไปตัวนี้คุ้มมากๆเลยตรงนี้สามารถถอนได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับถอนได้เจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับตรงนี้ผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ย้อนไปดูสำหรับวิธีการรับตรงนี้ผมได้รับจากการรับโบนัสตั้งห้าร้อยคูปองทุกคนคุ้มมากๆเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเรานะครับมาดูว่าจะได้จริงไหมนะครับถอนเข้า True Money Wallet แล้วจะเข้าเร็วหรือเปล่านะครับมาดูที่กล่องจดหมายของผมนะครับยังไม่มีสักกล่องเลยยังไม่สามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคย เติมสำหรับสายฟรีต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะสามารถทำได้ไหมมาดูกันนะครับกดคลิกที่แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับกดคลิกที่แลกเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูกันถ้าผมไม่ใช่ วี ไอ พี นะทำการแลกในหมวดของ วี ไอ พี จะสามารถแลกได้ไหมแต่คูปองครบเรียบร้อยแล้วนะ นี่สังเกตดูระดับ วี ไอ พี ไม่เพียงพอไม่สามารถแลกรางวัลได้ก็คือต้องทำการเติมเข้าไปนั่นแหละแต่ตรงนี้ผมจะทำการถอนสิบ บาทนั่นเองใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน คูปองตรงนี้เล่นไม่ถึงเจ็ดวันนะทุกคนตรงนี้ผมเล่นไม่ถึงเจ็ดวันด้วยซ้ำนะครับสามารถถอนออกมาได้แล้วถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหม สำหรับการถอนของเราทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยมาลุ้นอ่านี่ก็จะเจอแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนะคะทำการใส่ชื่อนามสกุลนะครับเพื่อทำการถอนนั่นเองตัวแรกก็จะเป็นนามสกุลชื่อแล้วก็ wallet ไอ ดี ตรงนี้เป็นเบอร์ True Money Wallet นะทุกคนเป็นเบอร์ True Money Wallet ที่เพื่อนๆสามารถใส่แล้วก็ถอนออกมาได้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนออกมาได้ไหมหลังจากที่เราใส่ไปที่เรียบร้อย มาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะทุกคนทั้งนามสกุลชื่อแล้วก็ wallet ไอ ดี เป็นเบอร์ True Money Wallet นะครับมาดูกันนะครับทำการกดคลิกที่ถอน หลังจากนั้นก็จะมีข้อความยืนยันนะครับว่าเราจะสามารถ ตรวจสอบนะทุกคนว่าเบอร์ wallet ของเพื่อนๆถูกต้องหรือเปล่านะครับ กดยืนยันอีกที่นะครับ เพื่อ confirm นั่นเองมาดูกันอ่าเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่าเงินจะเด้งมาไหมเฮ้ย อือหือ เข้าไวมากๆทุกคน เฮ้ย ไวจริงทุกคนนี่สังเกตดู คุณได้รับ สิบ บาทนะทุกคนจากเกมนี้นะทุกคน เฮ้ย คุ้มจริงทุกคน เราก็ไม่ได้ลงทุนสักบาท แล้วก็มาดูที่กล่องจดหมายของเรา นี่สังเกตดู คุณได้ทำการแลก สิบ บาทสำเร็จแล้วนะครับ เราจะดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ตอนนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย คุ้มจริงอะทุกคน แต่สำหรับใครที่ถอนไปครั้งแรกแล้ว จะติดปัญหาก็คือไม่รู้ว่าจะหาเหรียญจากไหนตรงนี้ ต้องเลิกเล่นหรือไม่งั้นก็สมัคร ไอ ดี เฟซใหม่นะทุกคน ไม่งั้นก็สมัคร ไอ ดี ใหม่ก็สามารถถอนออกมาได้แล้ว ถือว่าคุ้มมากๆสำหรับการถอนของเรา สิบ บาท ถือว่าคุ้มนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรี เดี๋ยวลองเล่นกันดีกว่านะทุกคนว่าเราจะมีโชคในการยิงไหม ตอนนี้เรามีแค่ หนึ่งพัน กว่าเหรียญเองอ่ะค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นรับตรงนี้ก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย เราจะมีโชคเข้าข้างเราไหมวันนี้ ตอนนี้จะลดลงเรื่อยๆแล้ว จะแตกอีกไหมอ้าว หมดไปที่เรียบร้อย หมดไปที่เรียบร้อยนะ ก็เราได้รับมาแค่ ห้า คูปองเองจาก หนึ่งพัน เหรียญนะ ก็ประมาณนี้ ภารกิจของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ของเราจำนวน สิบ บาทนะ ตอนนี้ถอนให้เพื่อนๆดูแล้วสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหาคะแนนได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะทุกคนหลังจากนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะทุกคนส่วนผมก็จะเปลี่ยน ไอ ดี ใหม่นะทุกคนเพื่อทำการเล่นแล้วก็ถอนเข้า True Money Wallet ใน ไอ ดี ถัดไปนั่นเองก็จะประมาณนี้นะถือว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังสามารถถอนได้ปกติอยู่สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ